สมาธิดีอย่างไร สมาธิทำให้เรามีความสุข ปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยจิตใจสงบ ได้อารมณ์ดี อารมณ์สบาย มีความสุข มีสติสัมปชัญญะ อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับคำพูดและการกระทำของเรานะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆ ซึ่งเมื่อก่อนนี่ก็เป็นคนขี้หงุดหงิด อารมณ์ร้อนนะคะ ไม่ค่อยสบาย ทำอะไรก็จะเอาแต่ใจตัวเอง แต่มาฝึกสมาธิมากเข้ามากเข้านะคะ มันทำอาการเหล่านั้นหายไป เหลือไว้แต่ความ เอ่อ เป็นอยากเป็นผู้ให้นะคะ เป็นผู้ให้ ให้ทาน รักษาศีล แล้วก็เจริญภาวนา ให้ความสุขกับตัวเอง อยากจะขอเชิญชวนผู้มีบุญ ทั่วโลกได้มา หาให้เวลากับตัวเอง ฝึกสมาธิ ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน เอ่อ วันคุ้มครองโลกโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ สาธุ